เฮ้ยไม่ไกลนะ ใกล้กว่า ไอ้นี่อีกนะ เก็บเชือกเก็บเชือก เชือกเก็บไว้ใช้อะ
จะรื้อไฟชีตออกเลยพี่โจ
เปล่าเก็บเชือก
ยัง
ไม่ต้องใช้แล้ว
โก้ไม่หนาวเลยเหรอ
ไม่มีเนื้อ
ยังพอทนได้อยู่
ไม่ตื่นเต้น โชว์พี่หมูเลยเด้โถเป็นไงเมื่อคืน
เฮ้ยเดือดนะ
ดีแล้วไม่มาพี่หมู เห็นพี่หมูนอนในรถเหมือนกันแหละ เฮ้ยอย่าพูดนอนคือนอนเต็นท์โคตรสบายนะ
แม่งพายุแม่งเข้า
ไอพี่มีทั้งคลิปทั้งภาพนิ่ง
กูจะงอมเลยอ่ะ
มันหนุกตรงนี้แหละ รสชาติของชีวิต